สวัสดีวันหยุดทุกคนด้วย หลังจากที่เราออกจาก BP Mountain พูลวิลล่านครนายก อันนี้ก็จะเป็นการเดินทาง กลับเมืองระยองของเรา แต่เดี๋ยว ขากลับ เราก็ต้องเติมพลัง ให้ท้องของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะไปหาที่เด็ดๆที่ไหนแถวนี้ รอติดตาม ตอนเช้าที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน 20 องศาใช่ไหมเฮียตี 20 หลังจากที่เราดูในโทรศัพท์เนาะ น่าจะ20 องศา ถือว่าแบบ เพื่อนๆที่อยากได้บรรยากาศเนาะเสาร์อาทิตย์มาท่องเที่ยวฝั่งนี้ได้ พักผ่อนหย่อนใจฝั่งนี้ได้ สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเราจะเหนื่อย แค่ไหน สิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิตนั่นก็คือพักผ่อนท่องเที่ยวกิน <laughs> นั่นแหละคือสคริปต์ของพวกเรา ดึกดุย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  เฮียตีบอกคิดถึงเพื่อน ร้องอยากจะไปหาเพื่อน ตอนแรกเราก็กะว่า เขาจะหาเพื่อนตอนขามาเนาะ ไม่ใช่ค่ะทุกคน เขาก็จะหลอยไปหาเพื่อนเขาตอนเย็นตอนนี้แหละเวลานี้แหละ กองทัพต้องเดินด้วยท้องหรือ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเพื่อนเราจะอยู่บ้านหรือเปล่า
เปล่า ว่าเราจะอยู่ไหมนั่นแหละ
เราได้โทรไปบอกมันก่อน แล้วก็เห็นมานานแล้วนะ ดูได้ว่ามันจะอยู่ไหม
ระยะทางจากนี่ก็ ประมาณ
อีก4 โล
4 กิโลนะทุกคน ไม่เปิดกระจกเนาะเพราะว่าข้างนอกน่าจะลมแรง หรือเปล่า วันนี้ต้นไม้ไม่พลิ้วไหวเลยไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานลมแรงมากแต่ก็มีต้นไม้ยังเอ็นไหวอยู่ พิดพิ้วพิดพิ้วพิดพิ้ว
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาได้ไหมครับ รถบัส
เราก็จะมีเจ้าถิ่นด้วยนะคะอยู่กลางถนนเหมือนเดิม ไม่หลบไม่หลีก <laughs>
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 33
วันนี้น้องจีก็ทำงานแต่เช้าเลยนะคะทุกคน น้องจีจะพาเราไปหาเพื่อน วันนี้วันอาทิตย์ด้วยไม่รู้ที่บ้านเพื่อน สมาชิกหรือเพื่อนๆจะเยอะหรือเปล่า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 33
เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ ไปค่ะ ลุย ออกทางหลักแล้วไปจ้า ไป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 
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 33 อีก 6 กิโลเมตร
เขาบอกผ่านหน้าจปร
อยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้น
แล้วก็ยูเทิร์น
ฝั่งโน้นเหรอ
เออไม่รู้อ่ะ ก็เห็นขาหมาใหญ่ๆเอ้ยไม่ใช่หรืออะไรเนี่ย จอดเลี้ยวได้
อู้หานั้นวิวสวยจัง อยู่ ใจกลางทุ่งนา โดดเด่นเห็นแต่ไกล ธงแบบนี้ทุกคนรู้ไหมเอ่ย คืออะไร เนี่ย ว้าว ท่านจะเสด็จมาฝั่งนี้แน่นอนเลย นู่นไงเห็นแล้ว นั่นไงป้ายอ่ะ
ไปกรุงเทพว่ะ
ไปอ่างทอง ไปแล้วนะคะทุกคน อีกนิดนึง
เราอยู่ตรงสามแยกมัฆวาน
อ่านถูกใช่ไหม
ใช่ป่ะลูก
เฮียตีอ่านถูกไหม ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วมันอ่านยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกที ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะคะครอบครัวเราไม่ค่อยแข็งแรงภาษาไทย
จะเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟ เลี้ยวขวาก็รอสัญญาณไฟ แล้วก็ตรงไปอ่ะ
ผ่านตลอด ผ่านได้เลย
สะพานเลย มัฆวานรังสรรค์นครนายก
ไป
เอาเลี้ยวซ้ายได้ไงไม่มีสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย
ก็เขารอไง
ผิดกฎหรือเปล่า
เขาหรือเรา ฝั่งนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะคะทุกคน นี
ของฝาก่
ของฝาก
ถึงแล้วครับ ไป
และแล
โอ้รถเพียบเล้ย
ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เราก็มาหาเพื่อนแล้วค่ะทุกคน
รถเพียบเลยเว้ย มีที่จอดป่ะ อ้าว เออ น้ำซุปมันสุดยอดจริงๆ อยากที่เขาว่าอะไรจริงป่ะ เดี๋ยวต้องไปถามดู นี่ดูเส้น
ฝากร้านฝากร้านฝากร้านให้พี่น้องหน่อย
เขาอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องฝาก นี่เลยมาอยู่ก็มากินเลย เนี่ย เดี๋ยวก็มีครับ
นี่มีน้ำจิ้มด้วย
ใหญ่
อันนี้ได้ก็ได้ติดไม้ติดมือมา
ไอ้กุ้ยช่าย
ไม่ใช่
กรอบ เองก็พูด ตอนนี้เราก็มากินบะหมี่เรียบร้อยเจอพี่โหน่งแล้วเจอเพื่อนแล้วแต่เราก็ไม่กล้าถ่ายมากในร้านเขาอ่ะเรากลัวโดนลิขสิทธิ์ไงเราก็เลย ไม่กล้าเดี๋ยวเผื่อเราไปลงแล้วมันเป็นข้อกฎหมายแล้วเราก็ไม่มีทนายอ่ะสู้เขาไม่ได้แต่เราก็ เรียบร้อยแล้วล่ะกินเรียบร้อยแล้วก็ อร่อยนะ เราก็จะไปต่อละกลับละ ก็คลิปแค่นี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ช่วยกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบายมาแล้วค่ะ